ทำไมมึงไม่ซื้อตัวผู้มาแล้วมันจะได้ไม่มี เอาอย่างนี้ไม่เป็นไรเลือดไก่ก็เลือดไก่อย่างนั้น
จ้ะ
กู ประหลัดนี้จับก่อน
จ้ะโชคดีนะจ๊ะ
เออ ได้ข่าวว่ามึงมีลูกใช่ไหม
อ๋อ
เออมึงมีลูก
จ้ะ
ขอดูลูกหน่อยสิเล่าเพราะว่าน่ารักเลย
โอ้ยลูกฉันน่ารัก
ไหน ดูดิ
ลูกฉันน่ารัก
ฮะ
โอ้ยโอ้ย
ลูกมึงเหรอ
ใช่จ้ะ
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย ลูกฉันเป็นผู้ชาย
เฮ้ย
ผู้ชาย
บ้า
ผู้ชาย
ลูกก็เป็นผู้หญิง
เฮ้ย
ผู้ชาย
เฮ้ย
มึงโคตรลูกมึงเองไม่รู้เลยลูกมึงเป็นผู้หญิง นี่หา
ลูกเดี๋ยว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  มึงไม่ต้องรีบมึงคลอดเองตอนไหน
ลูกเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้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 หญิง
ผู้หญิงจ้ะ
แล้วพี่บอกไอ้ผู้ชาย
คือคือคือ
มึงไปแจ้งทางการ
เออไม่
กูจำได้วันที่ไปอำเภอมึงบอกลูกมึงเป็น
คือ
ชาย
คือคือคือว่าตอนเนี้ย
มึงแจ้งมาไงแน่
ไม่ไม่ใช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 ่คือ
ไปแจ้งใหม่แล้ว
คือใจเย็นๆนะจ๊ะพี่ประหลัด
แล้วนี่ผู้หญิงไง
คือคือว่าคือเรื่องของเรื่องอ่ะพอฉันคลอดลูกปุ๊บฉันอยู่ไปไม่ถึงเลือดมันทำฉันจ้า
เรื่องมันทำ
จ้า
แต่มึงไม่ได้คลอดเองนะ
เออมันจะคลอดเอง
แต่เขาเป็นคนทำ
ก็แล้วไป
จ้า
เออผู้หญิงก็ผู้หญิง
จ้า
แต่มึงฝากไว้ก่อนนะถ้าไอ้เพลินมาที่นี่ มึงฝากบอกลูกน้องกูด้วย ไปก่อนเลยเว้ย ไอ้ไผ่
ประหลัดเพชร
นะ
ไปในครั้งนี้จะลืมซื้อน้ำมันตับปลากินด้วยล่ะ กระดูกจะได้ยาวขึ้น
ไว้รุ่นกูไม่ขึ้นแล้ว โชคดีไปละเฮ้ย
โถลูกพ่อ
เมื่อ รู้ว่าโดนเปลี่ยนลูกไป
โอ้ยโอ้ย
ลูกเราจะไปได้ไงอะพี่
โอ้ย อีเพลินมันคว้าลูก เราวิ่งโลดเพื่อนเอ๋ยกูโกรธมึงไม่ลง
วันไหนอดสู้ นำลูกมาส่ง มันเป็นประสงค์ แต่เนิ่น
เลี้ยงไปก็ผูกพัน เดี๋ยวก็พึ่งพา
จะให้ชื่อว่าพิมพร
พี่เพลิน เลี้ยงให้เหมือนลูก
ตั้งชื่อเด็กน้อยว่าพิเพลิน
เชื่อว่าไอ้เพลินมันต้องเลี้ยงลูกเราเหมือนอย่างลูกของตัวของมันแน่ต้องเลี้ยงหลานเราให้ดี
เมื่อรู้ว่าโดนสับ
พี่เพลิน
เปลี่ยนลูกไป
มาอยู่กับพ่อแล้วลูก
ก็ตั้งใจเลี้ยงให้โต และรักเหมือนลูก